มาแล้วค่ะ พี่พจนี โอนแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาแล้วนะคะ หน่อสับปะรด100คะแนน กล้วย100คะแนนนะคะ ขอบารมีพระพายเอกชัยนะคะ ส่งผลให้ พี่พจนีและครอบครัวนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะคะ เฮงๆรวยๆ หยิบจับสิ่งใดก็ขอให้ได้เงินได้ทองนะคะ คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ ทำธุรกิจก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยจ้าสาธุสาธุจ้า สาธุอนุโมทนาบุญกับพี่ พจนีและทุกท่านด้วยนะคะ ที่ถวายผลไม้พระพายเอกชัยนะคะ จงส่งผลให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนเฮงๆปังๆตลอดปีและตลอดไปเลยนะคะ สาธุสาธุจ้า ขอ ขอพี่ประวานนะ ขอพี่ประวานนะ พระเอกบอกขอหน่อย ขอหน่อยครับ ได้ใบตองใหม่ โอ้ย ไม่เอาใบตองเก่าคุณน่ะเพิ่น โอ้โห พูดแค่นี้ พูดแค่นี้ตดใจเลยพ่อเอก อ้าววันนี้ก็มีแม่แม่ FC พ่อเอกมาเรื่อยๆนะจ๊ะ มาชมบารมีพ่อเอกกันนะคะต้องรีบๆมานะเด้อนะจ๊ะเออนะเด้อ <laughs> ต้องรีบมากันเด้อรีบมากันนะคะ เออแล้ว เอาอะไร เหมาไง <laughs> พี่ปาวานจะเหมาแล้ว เออเรียกหาแม่ค้าไม่เจอแม่ค้าไม่เจอนี่ไง หนูว่าทำหลายอย่างชีวิตหนูอ่ะมีหลายอย่างมากเลยในชีวิตลูกก็เยอะ4 คนโอ้อันนี้ไม่ได้พูดให้ใครจะมาสงสารหรือว่าช่วยนะคะ <laughs> ช่วยเลี้ยงลูกนะคะแต่ว่าเออ ก็ต้องนะอยากให้พี่ๆรับรู้ไว้ว่าเออหนูก็มีภาระหน้าที่หลายอย่างเนาะต้องทำ อาจจะไม่ได้ดั่งใจพี่ๆบ้างเออก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อาจจะมีแบบไม่ได้ดั่งใจบ้างนะคะบางครั้ง แต่ก็ทำให้เต็มที่แหละค่ะต้องทำให้เต็มที่แหละค่ะทำเท่าที่เราทำไหวนี่แหละค่ะ เนาะ อันนี้นี่ พี่ประวาน วันนี้ถวายผลไม้พ่อพายเอกชัยด้วยมีแอบเสา <laughs> มีแอบเสาเมื่อกี้จะหันมาซะหน่อยขยับมานี่แอบเสาเลยเห็นไหม ดูพระเอกโยกใส่พระเอกโยกใส่